สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราก็มารีวิวสินค้าเหมือนเดิมนะครับมารีวิวเพื่อเอาไว้ใช้ในการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับก่อนที่จะตัดสินใจก็ขอให้มาดูรีวิวก่อนนะครับ วันนี้เราจะเริ่มจากกระชอนด้ามแดงนะครับวันนี้เรามีมาให้ดูทั้งหมด6ไซส์นะครับ ขนาด14เซน16 18แล้วก็20 22 24เซนนะครับเราจะมาเริ่ม จากขนาด14เซนก่อนนะครับแล้วเราจะวัดความลึกให้ไปในตัวเลยนะครับ อันนี้ จะเป็นขนาด14เซนนะครับ ขนาดจริงจะอยู่ประมาณ14เซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ14เซนความยาวอยู่ที่ 40.5 เซนนะครับ แล้วก็ขนาด16เซนนะครับความยาวจริงก็อยู่ประมาณ16เซน ความยาวรวมด้ามนะครับจะอยู่ประมาณ 42.5 เซน ขนาด18เซนนะครับความยาวจริงจะอยู่ที่ประมาณ18เซนความยาวรวมด้ามจะอยู่ที่ประมาณ44เซนนะครับ44เซน แล้วก็ขนาด20เซนนะครับความยาวจริงจะอยู่ประมาณ20เซนแล้วก็ความยาวรวมด้ามจะอยู่ที่53เซนนะครับ ขนาด22เซนนะครับความยาวจริงจะอยู่ที่22เซน แล้วก็ความยาวรวมด้ามจะอยู่ที่ 53.5 เซนขนาด24เซนนะครับความกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางนี้จะอยู่ที่24เซนแล้วก็ความยาวจะอยู่ที่56เซนนะครับ ตัวทำจากสแตนเลสนะครับ นี่นะครับสแตนเลส แล้วก็ตะแกรงก็เป็นสแตนเลสนะครับ นี่นะครับดูชัดๆ แล้วก็ ตัวด้ามตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับนี่ครับเป็นชิ้นเดียวกันเลย ตั้งแต่ด้ามจับ ไปจนถึง ตรงช่วงนี้เลยนะครับเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็มีสแตนเลสอยู่2ชิ้นตรงนี้นะครับเอาไว้ทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับแล้วก็ด้ามจับเป็นด้าม พลาสติกสีแดงนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างมีความแข็งแรง ทนทานใช้งานได้นานแน่นอนครับ ลองเลือกดูนะครับเลือกขนาดที่เหมาะกับการใช้งานถ้าสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับก็สามารถ กดเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างได้นะครับหรือว่ากดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากทางร้านนะครับวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ